สวัสดีครับ เจอกับโหน่งและ Yamaha TTX หัวฉีดอัจฉริยะอีกแล้วนะครับ วันนี้แวะมาเที่ยวบ้านเพื่อนที่หมู่บ้านแสนสิริกะมาเชียร์กีฬากันซะหน่อย โอ้โห นั่งอยู่นั่นเอง เฮ้ย นี่แต่งเต็มยศนี่ไปแข่งเองป่ะเนี่ย
โอ้โห4 ปีมันมีครั้งหนึ่งมันต้องจัดให้เต็มให้เหมือนแบบว่าเราอยู่ที่โอลิมปิก 2012 อ่ะ
นี่แสดงว่าอยากไปเชียร์มหกรรมกีฬาระดับเทพโอลิมปิก 2012 ประเทศอังกฤษฟรีใช่ป่ะ
มากอยากไปมากมันจะสุดยอดขนาดไหนที่นักกีฬาไทยจะไปสร้างชื่อเสียงที่เมืองนอกอ่ะ
ถ้าอยากไปนี่ง่ายๆเลย เพราะว่าตอนนี้ Yamaha เขามีแคมเปญพาไปชมมหกรรมกีฬาโอลิมปิก 2012 ประเทศอังกฤษฟรี ง่ายๆ เพียงซื้อจักรยานยนต์ Yamaha รุ่นใดก็ได้ ที่ Yamaha สแควร์เขียนชื่อที่อยู่หมายเลขเครื่อง ลงบนโปสการ์ดแค่นี้ก็รอลุ้นไปดูโอลิมปิกที่ประเทศอังกฤษฟรีแล้ว หรือถ้าพลาดก็ยังมีสิทธิ์ลุ้นรางวัลพิเศษจาก Yamaha อีกกว่าพันรางวัลบอกซะก่อนนะว่าหมดเขต 31 กรกฎาคมนี้
เยี่ยมเลยเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปซื้อรถมอเตอร์ไซค์ Yamaha เลย
ดี
ดูก่อนดูกีฬาก่อนดูกีฬาก่อน
โฆษณาอยู่
Yamaha ผู้สนับสนุนนักกีฬาทีมชาติไทยในโอลิมปิก 2012 อย่างเป็นทางการ